สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองทุกคน แล้วก็นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการอธิบายใบงานของการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวค่ะ คุณครูชื่อกันพิรมปรารถนาธรรมกุล ชื่อเล่นว่าคุณครูหน่อยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ สำหรับใบงานใบแรกนะคะ เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ใบงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในการเรียนสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ใบงานแรกค่ะ ใบงานวิชาภาษาไทย จะเป็นการทบทวนลายเส้นพื้นฐาน สิบสาม ลายเส้นนะคะ เส้นแรกก็จะเป็นจรวดขึ้นนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ ขึ้นไปหาหัวลูกศรค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สองค่ะ น้ำไหลค่ะ เขียนตามหัวลูกศรเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ ขึ้นเขา ลงเขา ไม้ลื่น เครื่องบินขึ้น หลังคาบ้าน กบกระโดด เราผ่านไปแล้ว แปด เส้นนะคะ ที่เหลือเอาไว้เรียนสัปดาห์หน้าค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ จำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ ค่ะ จงเขียนตัวเลขตัวหนังสือตามที่กำหนดให้ถูกต้อง ตัวเลขแรกนะคะ ทบทวนนะคะ เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขห้าไทย เลขหนึ่งอาราบิก เลขสองอาราบิก เลขสามอาราบิก เลขสี่อาราบิก เลขห้าอาราบิก หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง สองงสอง สอามสาม สออีสี่ไม่เอกสี่ หออาหาไม่โทห้า เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ จงระบายสีรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากับตัวเลขที่กำหนดให้ ตัวเลขแรกนะคะ เลขอะไรนะเหมือนนกบินเลย เลขสามค่ะ เก่งมาก เด็กๆก็ดูนะคะว่ารูปภาพในกรอบเส้นปะเนี่ยช่องใดนะคะที่มีจำนวนเท่ากับตัวเลขนะคะ มานับภาพในช่องที่หนึ่งกันก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เจอแล้วนะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอค่ะ หรือว่าจะเป็นสีไม้ก็ได้นะคะ เขียนตามรอยปะค่ะ แล้วก็ระบายสีจำนวนรูปภาพนะคะ ให้สวยงามค่ะ มาดูตัวเลขจำนวนที่สองนะคะ เหมือนเป็ดว่ายน้ำค่ะ เลขสองค่ะ ต่อมาค่ะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธงค่ะ เลขห้าเหมือนตะขอ สุดท้ายค่ะ เลขสี่เหมือนเรือใบค่ะ หาจำนวนรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ ต่อมาค่ะ จำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ นับรูปภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ระบายสีให้สวยงาม เขียนตามรอยปะด้วย ทบทวนไปด้วยในตัวนะคะ เกี่ยวกับเส้นลายมือพื้นฐานนะคะ ต่อมาค่ะ สะกดนะคะ หอโอกอหก จะเป็นตัวหนังสือค่ะ ตามด้วยเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็เลขไทยค่ะ เมื่อคะตามรอยประเสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จอเอดอเจ็ด ปอแอดอแปด กอเอาเกาไม่โทเก้า สออิบอสิบ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใบงานจะสลับกันนะคะ แต่ว่าในเล่มของเด็กๆเนี่ยจะเรียงกันอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ทบทวนจำนวนและตัวเลข หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง สอองอสอง สออามอสาม สออีสี่ไม่เอกสี่ หออาหาไม่โทห้า เขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ระบายสีให้สวยงาม ต่อมาค่ะ เป็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเติมช่วงเวลาลงในใต้ภาพให้ถูกต้องค่ะ ภาพแรกนะคะ ดูสิคะ เป็นมีภาพดวงจันทร์และดวงดาวด้วย ลองเดาดูนะคะว่าจะเป็นช่วงเวลาใด ต่อมาค่ะ ว้าว มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ น่าจะเป็นลักษณะการตื่นนอนหรือเปล่านะ อุ๊บ และเด็กตื่นนอนกันกี่โมงคะเนี่ย ต่อมาค่ะ เขากำลังทบทวนนะคะ หนังสืออ่านหนังสือค่ะ ต่อมาค่ะ รับประทานอาหาร แล้วก็เล่นออกกำลังกายนะคะ ผู้ปกครองแนะนำเด็กๆเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ส่วนของหน้าที่พลเมืองค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียน ให้นักเรียนระบายสีข้อความที่เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็จะมีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ข้อความนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์และผู้ใหญ่ ทำตามใจตนเองต้องการโดยไม่ฟังคำแนะนำของใคร มีสัมมาคารวะ มีเหตุผลรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ปฏิบัติตามข้อตกลงกติกา กฎระเบียบของครอบครัวและโรงเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครู อาจารย์ ญาติผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ รู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษ จะต้องชนะในทุกเรื่อง ห้ามยอมแพ้ผู้อื่นนะคะ จาก แปด ข้อความนี้นะคะ นักเรียนก็ดูนะคะว่าข้อความใดเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ คุณพ่อคุณแม่แนะนำเด็กๆได้นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จงโยงเส้นและเขียนส่วนประกอบของพืชให้ถูกต้องนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพมาให้เรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มีคำมาให้เราเติม ห้า คำค่ะ ลำต้น ราก ดอก ใบ ผลเมล็ดนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้นักเรียนแล้วค่ะ นะคะ บอไอใบ ก็นำคำที่อยู่ด้านบนก้อนเมฆเนี่ยมาเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางทาบในส่วนที่ถูกต้องนะคะ ขีดให้ตรงเรียบร้อยสะอาดและระบายสีให้สวยงามค่ะ ใบงานแผ่นสุดท้ายค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ ในใบงานของนักเรียนที่ได้รับไปนะคะ จะเป็นการถ่ายเอกสาร ภาพก็จะเป็นขาวดำนะคะ ก็ดูอ้างอิงจากวิดีโอคลิปนี้นะคะ คำศัพท์แรกค่ะ brown bear brown แปลว่าสี สีน้ำตาลค่ะ bear แปลว่า หมีค่ะ ก็จะเป็นหมีสีน้ำตาล เด็กๆก็ อาจจะระบายสีน้ำตาลทับลงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ red bird red แปลว่าสีแดงค่ะ bird แปลว่านก red bird นะคะ นกสีแดงค่ะ purple cat purple สีม่วงค่ะ cat อะไรนะ แมวค่ะ แมวสีม่วงค่ะ white dog สุนัขสีขาวค่ะ yellow duck yellow สีเหลืองค่ะ เป็ดสีเหลือง green frog green สีเขียวค่ะ frog กบค่ะ กบสีเขียว goldfish นะคะ gold สีทองค่ะ fish ปลา รวมกันเป็นปลาทองค่ะ blue horse นะคะ blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ horse ม้าค่ะ ม้านะคะ ต่อมาค่ะ black sheep black สีดำค่ะ sheep แกะค่ะ black sheep ก็จะเป็นแกะดำค่ะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะนะคะ หรือว่าใครจะระบายสีทับลงไปเลยก็ได้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานของสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งถึงสี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราอาจจะพบกันที่โรงเรียนและในห้องเรียนของเราค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน